สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Idealgroups Channel นะคะ วันนี้พี่อ้อยมีภารกิจกับเจ้าอ้วนดำคันเดิมของเราค่ะ วันนี้ค่ะเราจะเดินทางไปที่ลาวใต้ประมาณ สิบ วัน เพื่อที่จะสำรวจเส้นทางลาวใต้ เส้นทางที่เราจะออกเดินทางคือจากมุกดาหารนะคะ เข้าสวรรณเขต ปากเซ ปากซอง แล้วก็ย้อนมาปากเซลงที่คอนพะเพ็ง แล้วก็ตีกลับที่ช่องเม็กค่ะ เส้นทางจะเป็นอย่างไร จะโหดมันฮาแค่ไหน ไปติดตามชมกันนะคะ สวัสดี
เอาละค่ะ ตอนนี้เราออกเดินทางแล้วนะคะ เราออกจากกรุงเทพเวลาประมาณบ่ายโมง ไปถึงที่โคราชเนี่ยประมาณสี่โมงนะคะ แล้วก็แวะเติมพลังกันก่อน จากนั้นใช้เวลาอีกหกชั่วโมงเข้าที่มุกดาหารค่ะ เราจะผ่านเส้นทางโคราชมหาสารคาม กาฬสินธุ์ แล้วก็เข้าสู่มุกดาหาร ช่วงระหว่างที่ออกจากทางมหาสารคามเพื่อที่จะไปมุกดาหารเนี่ย เราได้พบถนนเส้นหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นถนนหมายเลขสิบสอง แต่เป็นหมายเลขสิบสองที่ตัดใหม่ ถนนนี้ดีมากๆเลย ดีงามมากๆ แต่ปัญหาอย่างเดียวก็คือไม่มีปั๊มน้ำมันค่ะ อันนี้ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ใดที่ต้องการจะใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางให้เร็วที่สุด เพราะว่าสามารถทำความเร็วได้ ทางแยกไม่มี ไฟแดงไม่มี เป็นระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ สามารถใช้เส้นทางนี้ได้เลยค่ะ แต่ก็เป็นทางที่ค่อนข้างมืด โอเคค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่มุกดาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนอนพักเอาแรงที่นี่หนึ่งคืน เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะข้ามด่านกันช่วงเช้าค่ะ
ขณะนี้เราก็เดินทางมาที่ด่านมุกดาหารนะคะ เพื่อจะข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง เข้าสู่สวรรณเขต สปป.ลาวค่ะ ตอนนี้เราก็ผ่านตม.และศุลกากรออกมาจากด่านมุกดาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังจะเข้าสู่สวรรณเขตค่ะ สปป.ลาว
ขณะนี้กำลังเดินทางข้ามสะพานค่ะ มิตรภาพไทยลาว เพื่อเข้าสู่สวรรณเขตนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เพราะว่าระยะทางไม่ไกลถนนดี
ในการเอารถข้ามมาก็ไม่วุ่นวายเลยนะคะ ปัจจุบันนี้เพราะว่าเอกสารบางอย่างเนี่ยอยู่ในระบบของคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เขาจะกรอกข้อมูลเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์เลยค่ะ อ่านี่นะคะ สวรรณเขต สปป.ลาว
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่สวรรณเขตนะคะ แล้วก็จะพบวงเวียนค่ะ ซึ่งจะสามารถเข้าสู่ตัวเมืองได้ทั้งทางเลี้ยวขวา หรือว่าจะตรงไปก็ได้นะคะ ถนนที่เมืองนี้จะดีมากๆค่ะ เมื่อเทียบกับทางลาวเหนือที่เราไปเจอกันมานะคะ นี่คือบรรยากาศยามเช้าของเมืองสวรรณเขตค่ะ แม่น้ำโขงจะอยู่ข้างๆโรงแรมที่พักเลย ก็เช่นเคยค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะคะ แล้วก็ subscribe ให้เป็นกำลังใจของพวกเราด้วยก็ขอบคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ